โอ้โห มีแฟตอยู่ <laughs> อุ้ยผม อุ้ย อุ้ย อือหือ เฮ้ยนี่นะทุกคนวิธีแก้ปัญหาทรัพยากรไม่เพียงพอนะครับผม <laughs> ก่อนที่เราจะเข้าไปเล่นในวันนี้นะฮะโอเคพร้อมละ มาสานต่อความมันอย่างต่อเนื่องกับโหมด Deathmatch นะฮะ Let's go อุ้ย Burning Hall นะครับ ผมนึกว่าหอสมุดดูผิดอีกอะ ช่วงนี้รู้สึกเบลอๆบ่อยนะ เข้าแบบว่า เข้าห้องดูแบบผิดตลอดเลย คราวที่แล้วก็ดูโหมดผิดนะครับ โอ้โหอันนี้ละโหมดลูกซองของจริงนะครับไม่ผิดแล้วรอบนี้ คราวที่แล้วจะเข้าโหมดลูกซองนะไปเข้าเป็นห้องแบบว่าได้ทุกอาวุธนะครับ จบเลย แต่ก็มันดีนะทุกคนแบบ ฟินฟิน ไม่รู้ว่า แบบ Burning Hall ตัว saiga-12 จะเหมาะไหมนะ อ๋อได้อยู่ทุกคน อุ๊ยโอ้โห ฝั่งตรงข้ามเราก็รัวไม่แพ้กันนะ ทำไมรู้สึกเหมือนไม่ค่อยเจอคนเล่นเลย saiga-12 เฮ้ยมีฝั่งเราอีกคนหนึ่งใช้ฮะ <laughs> มีเพื่อนเราในทีมใช้คนหนึ่งด้วยเหมือนกันนะ ไม่รู้ว่าเป็น skin เดียวกับเราหรือเปล่า silver เหมือนกันไหม โอ้โหโดนมาตกกระจาย โคตรมันนะผม โอ้โห เสียงแบบซึบๆคือตอนนี้เหมือนฝั่งเราจะครองพื้นที่ทางด้านบนและด้านล่างเลยนะฮะ แบบว่า อุ๊ยเอาแล้วไง อุ๊ยฝั่งนู้นเริ่มเจาะเข้ามาในพื้นที่แล้ว โอเค เพื่อเรายึดคืนมาได้อยู่นะครับ โอ้โหเจ็บนะ อุ้ย อุ้ยตัวพิบ โอ้โหไม่พ้น สองฝั่งเขารัว เอาเรื่องอยู่นะครับแบบว่า ประมาทไม่ได้นะ โอ้โหได้ยินเสียงไหมทุกคน <laughs> มีไซก้าสองกระบอกอะ ดูดิโอ้ โห เหมือนมีแบบ มีอาวุธกลในทีมสองคนในโหมดที่เป็นลูกซอง <laughs> อุ้ย ได้อยู่ครับ เกรียนเกินนะ โคตรตึง คือต้องบอกอย่างนี้นะครับว่ากระบอกนี้เหมาะกับการแบบ ต้องการเคลียร์พื้นที่แบบอย่างรวดเร็วอะ ต้องกระบอกนี้เลยนะครับ โอ้โหดูดิทุกคน ผมสามารถแบบ คลิกยิงออกไป3นัดโดยที่แบบอีกฝั่งสวนมาแค่ คลิกเดียวอะ เกินปุยมุ้ยไง อุ้ยตัวกระพริบโอ้โห นี่ไง ยิงรัวจริงแต่ความแม่นยำผม อุ้ย ก็ได้อยู่ โอ้ timing จังหวะพอดีพูด สวยเฮ้ย สวยครับเพื่อน เนี่ย ไม่ว่าจะเป็นแบบแท้งหรือสาย support นะได้หมดเลยนะครับ แล้วมันเข้าข้อไงทั้งหมดนี้มาเลย Burning Hall Saiga ครั้งแรกอะ โคตรมัน รัวเกิน อุ้ย โอ้โหนึกว่าเล่น BZ อยู่อุ้ย ผมบอกนะทุกคนส่วนตัวผมคือแบบเวลาที่ ได้ลูกซองแล้วได้ headshot เนี่ยคือโคตรแบบ โคตรมัน อุ้ย timing โคตรจะดี โอ้เรียบร้อย เขาเริ่มจะรู้จุดเราแล้ว รัวๆยืนค้ำได้แบบไม่ต้องกังวลเลยนะ โอ้โห ถ้าจะยิงระยะเมื่อกี้ได้ก็แบบ เกินปุยมุ้ย อุ้ยเจ็บเจ็บ reload ไปปะ โอ้โห ทุกคนลองนึกภาพดิถ้าสมมติไซกากระบอกละ30นัดเท่าแบบ MC 1500โอ้โห คือจบอะสมดุล <laughs> อุ้ยอุ้ย อุ้ยขโมย โอเค โอ้โหถ้าเป็น2ปกติผมไม่รอดนะครับช็อตนี้ ไม่ทันนะครับ ผมเป็นคนสับช้ามากทุกคน อันนี้คือมาแบบแก้ปัญหาในจุดนี้เลย โอ้โห โคตรเกรียน อย่างที่บอกนะครับ เรากดค้างได้แล้วทุกคน สามารถกดค้างได้ด้วยนะครับ ตรงนี้ผมเลยไม่ทราบว่า กับฉายาลั่นสี่ทำให้ลั่นไวขึ้นด้วยหรือเปล่า มาอย่างต่อเนื่องครับคิวมาอย่างต่อเนื่อง เฮ้ยตกใจ ยิง ล่าสุดยิงกันเองแล้ว โอเคสวยครับ ขอเพิ่ม HP นิดนึง โอ้โห เกิด นึกภาพวันแรกที่แบบ ผมเจอโซไซก้า12แล้วผมอยู่คนละฝั่งอะ ตอนนั้นนึกเลย เจออะไรอยู่วะเนี่ย อุ้ยโอ้โห อย่าได้บอกครับไม่ว่าอาวุธเราจะเก่งแค่ไหน ประมาทไม่ได้นะทุกคน เอ้ย เอ้ย โอเคไปพัดละ <laughs> ไม่โดนเลย อุ้ย อ้าว ตรวจพบโปรแกรมที่ไม่อนุญาต โอเคฮะไปรีเกมมาเรียบร้อยนะครับแต่ว่าหาห้องเดิมไม่เจอแล้วดิทุกคน จบเลยนะครับ โอ้เป็นวางบอมก็ได้ หาเดธแมทห้องเมื่อกี้ไม่เจอแล้วว่า เกมเด้งเลยอะแบบ <laughs> รัวเกินนะครับอุ้ย โอ้เกือบไป กำลังพูดเพลินๆเลย โอ้โหพลิกสถานการณ์ได้แบบ เหลือจะเชื่อนะครับ saiga-12 CQB เนี่ย ใช้เหลี่ยมใช้มุมอุ้ย โอ้โหโดนทุกนัด damage เต็มๆนะครับ พอเป็นบางบอมนะแบบว่า <laughs> movement การเล่นเปลี่ยนเลยนะครับ safe นิดนึง เฮ้ย โอ้โห ไม่เล่นแล้ว VZ นี่เลย saiga-12 CQB นะฮะ โอ้โหแต่ว่าก็ โหมดอาวุธก็จะเป็นลูกซองนะครับ บางทีถ้าเราเจอห้องที่เป็นลูกซองเนี่ยก็จะ ใช้ไม่ได้นะแต่ถ้าอย่าง VZ เนี่ยยังใช้ได้นะเพราะว่าเป็นไรเฟิลจู่โจม หมวดหมู่ประเภทอาวุธจะต่างกัน เฮ้ย ความมันก็ต่างกันนะ ส่วนตัวเราชื่นชอบทั้งสองแบบเลยนะ ไม่ว่าจะเป็น VZ หรือ saiga-12 CQB มันทั้งคู่ อุ้ย เฮ้ยเอาอะ มีการเพิ่มกลยุทธ์นำโล่เข้ามานะครับ เฮ้ย คือเอาโล่มาบัง กระสุนไซก้าใช่ไหม อุ้ย เพื่อนโคตรคมครับผม โอ้พลังทีมเวิร์ก EP 2เลยนะ ตัวเลือดร้อยแบบคมมากเพื่อนเรา ใจเย็นนะเพื่อน คือถ้าเพื่อนดันเราไปด้วยเลยอะ <laughs> พร้อมเคลียร์พื้นที่กับเพื่อน เฮ้ยเพื่อนได้ไปแล้ว ไปครับไปครับ Let's go let's go โอ้โห ไม่น่าจะทัน สวยครับผม เคลียร์พื้นที่อย่างรวดเร็วครับ วิ่งตามไม่ทันเลยทีเดียว ส่วนหนึ่งที่แบบว่าผมรู้สึกว่ายิ่งเกรียนขึ้นเนี่ยเพราะว่าเราใช้กับตัววิกด้วยนะครับ movement เราจะยิ่งผิวขึ้นแบบ เยอะมากเลยนะ จริงๆตัวไซก้านี่น้ำหนักน่าจะเยอะนะถ้าใช้กับตัวละครธรรมดานะครับ น่าจะ feel แบบ มันถือร้อยนัดเลย ไม่แน่ใจนะก็ยังไม่เคยลองกันนะครับ คือมาเล่นครั้งแรก first time ก็มาเล่นกับตัววิกเลยนะครับ <laughs> ตึงๆเลย อุ้ย เอ้ย โอเคขอบคุณนะเพื่อน นี่ฮะเพื่อนร่วมทีมคือที่สุดอะ ความเป็นทีมเวิร์กอะ หาที่ไหนไม่ได้ ขอบคุณเพื่อนที่ช่วยชีวิต เอาอะ ไปกันต่อครับ แล้ว9 win นะประเด็น ห้องนี้ ประมาทไม่ได้นะครับ ใจจริงอยากเล่น deathmatch นะ หาห้องเมื่อกี้ไม่เจอแล้ว ห้อง deathmatch ลูกซอง โอ้โห เอาเรื่องครับไป สวย เฮ้ย เพื่อนบอกตัววิกไม่จำเป็นสำหรับเพื่อนอะผมเกิน
Mission success.
เกินปุยมุ้ย โหแล้วกำลังใจมาเลยเห็นเพื่อนยิ้มแบบนี้ ใจเรามา เต็มเต็ม อุ้ย โอเค เฮ้ย ไม่น่าเชื่อนะครับว่าจังหวะ timing แบบนี้จะ เกิดขึ้นกับเรา <laughs> เมื่อก่อนหาได้ยากมากนะจะมีช็อตแบบนี้ อาวุธนี้มาเปลี่ยนทุกสิ่งจริง ได้มาหนึ่งฮะ อาจจะเกี่ยวกับที่ใช้หัวสุน หัวสุนแม่นยำด้วยนะครับ สุนจะค่อนข้างเกาะกลุ่มมากเลย โหแป๊บเดียวแบบจะจบแล้วอะ คือ มันไวไปหมดเลยเดี๋ยวนะ
I give in to the lesser fight. My body aches to be satisfied. My weakness comes and goes. My weakness comes and goes. I'm reaching out for the easy high. Please fortify this strength of mine.